สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนค่ะ Reeya Hindøy กลับมาแล้วค่ะ Hi ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกับพร้อมกับแสงแดดนะคะ วันนี้ ดีจังเลยมีแสงแดดนะคะเพื่อนๆนานๆจะมีแดดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเริ่มแดดแต่ว่า ก็ไม่เหมือนเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ แดดเป็นช่วงๆอ่ะอาจจะแดดช่วงสัก10นาที20นาทีแล้วก็ ครึ้มมาอีกนะคะ สลับกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งวันเลย นะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะเพื่อนๆ มันปลูกต้นไม้ก็จะได้เจริญบ้างนะคะเอาละวันนี้นะคะ Reeya มีเรื่องดีๆ มีประโยชน์มาเล่าเพื่อนๆฟังนะคะ เป็นประสบการณ์ของคนใกล้ตัวของเราเองนะคะ
Okay.
ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะ กว่าจะรู้อีกทีหนึ่งก็คือเกิดปัญหาแล้วนะคะ เรื่องนั้นก็คือเกี่ยวกับภาวะพร่องวิตามินดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง ค่ะ เริ่มจาก การเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเรานะคะ เนื่องจากเราย้ายบ้านมาอยู่ ในเมืองนะคะ มาเข้ามาอยู่ลึกเข้ามาในเมืองหลวงมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเขตโซนเมืองเนี่ยค่ะ มันจะมีค่าผ่านทางเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายค่าจอดรถแพงนะคะ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วนะคะ เรากับแฟนก็เลย ตกลงกันว่านะคะเราจะไม่ขับรถไปทำงานแหละ ตอนนี้แฟนจะไม่ขับรถไปทำงานแหละ เพราะว่าแกมองว่ามันประหยัดกว่านะคะ ถ้าใช้รถเมล์นะคะ จากใกล้บ้านเนี่ยไปถึงที่ทำงานซึ่งไม่ต้องเปลี่ยนรถนะคะ ก็คือใช้คันรถเมล์แค่ต่อเดียวเนี่ย ก็จะถึงหน้าโรงงานแกเลย แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะต้องเดินนะคะ แกจะต้องเดินประมาณเกือบ2กิโลนะคะ1ขา ไปกลับก็คือเกือบ4กิโลเพื่อนๆไม่ถึง4กิโลก็3กิโลกว่าๆเกือบ4กิโลเลยล่ะ โอเค เพราะว่ามันถูกกว่า ครึ่งหนึ่งเลยล่ะเพื่อนๆ 50% นะคะ ที่เราจะต้องจ่ายถ้าขับรถไปคือจ่ายเติมน้ำมันเนี่ยมันจะประมาณ 2,000 โครน แต่ถ้าแกเลือกที่จะใช้รถเมล์แกจ่ายค่าตั๋วรายเดือนแค่800 โครนนะคะ มันถูกกว่า เขาก็เลยคิดว่าโอเค ตกลงกันอย่างนั้น ค่ะ ชีวิตก็แกก็เลยเริ่มเปลี่ยนนะคะ คือต้องเดินมากขึ้นวันละ 3-4 โลอย่างที่ว่านั้นนะคะ แล้วก็เรามาสังเกตนะคะ หลังจากนั้น ว่า เอ๊ะทำไมแกดูเหนื่อยๆ เราก็คิดว่าเพราะว่าแกเดินมากขึ้นในใจเราก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก เพราะแกเป็นคนตัวใหญ่นะคะ เป็นคนตัวใหญ่มาก น้ำหนักเกินเกณฑ์เยอะมากนั่นแหละ คือเราก็คิดว่ามันคงจะดีสำหรับแกที่ได้เดินได้ออกกำลังกายบ้างนะคะ ตั้งแต่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับแฟนนะคะ แกก็มีความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดนะคะ คือเป็นในแนวทางที่ดีขึ้นนะคะ น้ำหนักก็ลดลง ตัวก็เล็กลงนะคะ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ บางทีมันอาจจะมากเกินไปสำหรับคนที่เขาตัวใหญ่มานานแล้วมาแบบมากินอาหารแต่อาหารที่เป็นอาหารไทยแบบเรา แล้วก็ มาออกกำลังกายเพิ่มเพิ่มเพิ่มทุกวันแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็นั่งคิดอยู่ว่าเอ๊ะมันโอเคไหมเพราะว่าดูแล้วว่าแกเริ่มแบบเหนื่อยมากขึ้นทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลานอนตอนกลางคืนค่ะเพื่อนๆตัวเปียกทั้งคืนเลย เวลาเราตื่นขึ้นมันจะมีช่วงที่แบบแฟนเราต้องไปทำงานตอนเช้านะคะเช้าตรู่เลยประมาณตีสี่ตีห้าถ้าเข้ากะเนาะเขาทำงานเป็นกะนะคะแฟนเราก็คือจะมีกะเช้าบ่ายแล้วก็ ดึก ถ้าเป็นกะเช้าแกจะไปแต่เช้ามากเรายังไม่ตื่นคือแกลุกไปทำงานเรายังนอนอยู่พอเราตื่นขึ้นมาค่ะ เราพลิกตัวไปด้านที่แกนอนเนี่ยคือเราตกใจเลยนะเอ้ย ฉี่ราดที่นอนเหรอทำไมมันเปียกอย่างนี้คือที่นอนแกจะเปียกไปหมดเลยนะคะเพราะว่าตอนกลางคืนน่ะเหงื่อแกออกทั้งตัวเลยแล้วก็เอ๊ะมันไม่ปกติแล้วแบบนี้เราก็สงสัยอะเนาะ เราก็เริ่มสังเกตนะคะอันนั้นคือเหตุการณ์เดียวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแรกๆนะคะ ทีนี้ เราก็ มาสังเกตอย่างอื่นอีกคือแกเริ่มเหนื่อยมากนะคะเพื่อนๆมาถึงเลิกงานมาเนี่ยก็จะมานั่งแบบ กินกาแฟกินข้าวเสร็จเหนื่อยแบบเหมือนจะหลับอยู่ตลอดเวลาเลยว่าไม่ใช่แล้ว มันไม่ปกติเราก็บอกเขาว่าไปหาหมอเถอะโอเค ฝั่งแฟนเราก็บอกว่า ได้เดี๋ยวฉันไป เดี๋ยวฉันจะไปหรอกเดี๋ยวฉันจะนัดหมอหรอกพูดอย่างนี้หลายครั้งก็ไม่ไปสักทีนะคะเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆเนาะผ่านไปเรื่อยๆจน มาทีนี้ก็มาอีกอาการถัดมาก็คือตัวเริ่มแบบปวดกล้ามเนื้อค่ะ อยู่ดีๆก็แบบปวดกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตามตัวแบบปวดจนแบบ ไม่ได้ไปทำงานวันหนึ่งอะ เราก็เลยว่าโอ๊ยขอร้องแหละไปหาหมอเถอะคือเขาต้องโทรไปนัดก่อนนะคะแล้วหมอให้เวลามาถึงจะได้ไป ก็โอเคเดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยววันนั้นวันนี้มีแต่บอกแบบนี้ไม่นัดสักทีนะคะ ทีนี้สาเหตุสำคัญที่ทำให้ยอมไปหาหมอเพื่อนๆก็คือ เรื่องบนเตียง <laughs> เรื่องสำคัญ เพราะว่าพอผ่านมาประมาณ3เดือนนะคะตั้งแต่หน้าหนาวมานะคะมัน เหตุการณ์ทุกอย่างมันเริ่มมาตั้งแต่หน้าหนาวนะคะก็คือหน้าหนาวมืดไม่มีแสงไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนก็จะประมาณแบบเริ่มป่วยมากในช่วงหน้าหนาวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะเราก็เลยบอกว่า ที่รักเธอจะไปนัดหาหมอได้หรือยังเธอได้วันหรือยัง คือถามอยู่ตลอด จน ก็เดี๋ยวทำมีแต่บอกแบบนี้เราก็เลยบอกว่าเธอสังเกตตัวเองไหมฟังนะเธอสังเกตตัวเองไหม ว่าตอนนี้เธอผิดปกติไปนะเธอรู้ตัวใช่ไหมคือคนมันอยู่ด้วยกันมันก็จะรู้กันนะคะก็คือเราก็ถามว่า ไอ้เรื่องกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยมันไม่มีเลย ไม่มีไม่ใช่ว่าไม่ได้ต้องการนะคะคือความต้องการมันมีแต่ว่า อุปกรณ์ไม่พร้อม เราเลยบอกแกว่าเธอผิดปกติไปไหม เขาก็เลยแบบมันเป็นเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆคือ ประมาณเดือนช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยค่ะเดือนมีนาคมคือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดือนมัสเนี่ยค่ะ คือไม่มีเลยผิดปกติไปเราก็เลยว่าเพราะว่ามันไม่สามารถทำได้อะนะคะแกแต่ความคิดน่ะคือความต้องการมันมีแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้อะนะคะ นี่แหละสาเหตุที่ยอมไปหาหมอเพื่อนๆ ค่ะ นางก็เลยยอมไปค่ะแล้วก็นัดหมอเรียบร้อยเจาะเลือดอะไรดี ตอนแรกนะคะเราคิดว่าแกคงความดันขึ้นแหละเพราะว่าแกมีความดันอยู่แล้วแกกินยาทุกวันนะคะ เคยสูงจนเกือบถึง200มาแล้วด้วยเพราะว่าแกตัวใหญ่มากแต่ตอนนี้ก็คือค่าความดันปกติแล้วเราคิดว่าแกคงความดันขึ้นไม่รู้ตัวเราทำอาหารให้กินแบบไม่ดีหรือเปล่าทำขนมเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สงสัยแต่พอแกไปตรวจมานะคะทุกอย่างโอเคดีมาก คุณหมอปลื้มด้วยซ้ำไปที่แกลดน้ำหนักได้เยอะแล้วก็ ผล อาจจะมีน้ำไขมันเกินนิดนึงแต่ความดันปกติน้ำตาลไม่มีอะไรดีดีหมดเลยหมอค่อนข้างจะโอเคเลย มีอยู่ปัญหาเดียวนั่นก็คือ วิตามินดีพร่องไปนะคะเพื่อนๆคือน้อยกว่าเกณฑ์นะคะสรุปก็คือวิตามินดีตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ <laughs> วิตามินดี ตอบข้อสงสัยคลายความสงสัยทุกอย่างค่ะคืออาการทั้งหมดที่แฟนเรามีมาในระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมานี้นะคะในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา ตั้งแต่นอนตัวเปียกเหนื่อยมาก สมรรถภาพทางเพศลดลง ปวดกล้ามเนื้อไม่สุขสบายตัวเนี่ยสาเหตุก็คือมาจากการขาดวิตามินดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งจะเรียกได้ว่า คนแกเป็นคนนอตนะคะโรคนี้มันเป็นโรค ประจำถิ่น <laughs> ว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าเขาจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดวิตามินดี มาอยู่เรื่อยๆนะคะคือคนในโซนนี้นะคะในแถบของเขาที่เขาอยู่เนี่ย จะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะซึ่งไม่ใช่จะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับคนไทยอย่างเราเนาะเพราะว่าบ้านเรามีแสงแดดที่เพียงพอนะคะบางทีเราก็รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปด้วยซ้ำแต่จริงๆการอยู่ในแสงแดดเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพื่อนๆนี่แหละก็คือคำแนะนำที่คุณหมอให้พวกเรามาก็คือออกไปข้างนอกบ้างนะคะ ทำกิจกรรมข้างนอกให้มันโดนแสงให้มันโดนแดดนะคะแล้วก็ให้ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะให้ครบ5หมู่นะคะเพื่อนๆซึ่งวิตามินดีมันก็จะอยู่ในพวกนมพวกอะไรอย่างนี้ซึ่ง ที่ว่ามาคือแฟนเราไม่กินนะคะนมนี่ก็ไม่ดื่มนะคุณหมอก็เลยจัดยามาให้เลยว่าให้ทานวิตามินดี ทั้งหมด 3 เดือนนะคะ แล้วก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งว่า วิตามินดีค่าของวิตามินดีในเลือดเนี่ยมันขึ้นหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วจากนั้นหมอจะให้กินวิตามินดีที่ ปริมาณลดลง ไปเรื่อยๆอีกประมาณปีหนึ่งนะคะ ซึ่งหมอบอกว่าคุณไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าโรคนี้เป็นโรคที่ยอดฮิตมากในช่วงหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่แบบ มีแฟน ที่มีภาวะอาการที่ผิดปกติไปลองสังเกตดูนะคะเพื่อนๆว่าแกจะขาดวิตามินดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่า คุณหมอบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบช่วงฝันร้ายของชายนอร์เวย์ <laughs> พูดแปลเป็นภาษาไทยง่ายนะคะ ผู้ชายนอร์เวย์จะประสบปัญหาในช่วงนี้มาก คือปัญหาคล้ายๆกันเนี่ยค่ะ คือเขาจะมาหาหมอ เพราะว่าเขารู้ว่าเขาไม่ปกติเนี่ย เขาจะมาช่วงนี้เยอะมาก เพราะว่าตั้งแต่ฤดูหนาวเริ่มจากพฤศจิกายนมาจนถึงเดือนมีนาเนี่ย เดือนมีนาจะเป็นเดือนที่พีคที่สุด เพราะว่ามันมีระยะเวลาสะสมของการขาดวิตามินมานานนะคะ เดือนมีนาจะเป็นเดือนที่คนออกอาการป่วยมากที่สุดนะคะ คุณหมอก็จัดยาให้อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้ ที่นี่ก็คือเราไปซื้อเองอะเนาะ หมอจะเขียนใบสั่งยามาให้แล้วก็ไปซื้อเองนะคะ คือจัดยาแรงก่อน ตอนนี้แฟนเราได้กิน 40 มิลลิกรัมก่อนนะคะ 40 มิลลิกรัมก่อน เพราะว่า แกขาดเยอะ หลังจากนั้นไปเช็คแล้วถ้ายังต่ำอยู่ก็อาจจะต้องกิน 40 มิลลิกรัมไปเรื่อยๆ แต่ว่าหลังจากนั้นอาจจะลดเป็น 20 มิลลิกรัม ถ้าค่าเขาขึ้นมา ในปริมาณที่โอเคนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่แฟนเรานะคะ ตัวเราเองก็เคยขาดนะเพื่อนๆ ตอนที่เรามาอยู่นอร์เวย์ใหม่ๆ มันปรับตัวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเคยอยู่กับแสงแดดมาตลอดชีวิตเนาะ พอมาอยู่เมืองที่มันไม่มีแสงจริงๆเลยอ่ะ มันลำบากมากนะคะเพื่อนๆ มันมีอาการโดยที่เราไม่รู้ตัว อาการของเรานี่จะเป็นในแนวแบบไซโค <laughs> เราจะไปในแนวซึมเศร้านะคะ เป็นโรคซึมเศร้าคือคิดถึงบ้านแล้วก็ ร้องไห้อะไรแบบนี้ เป็นอารมณ์อ่อนไหวโดยที่เราควบคุมไม่ได้อะเพื่อนๆ คือเศร้า ดูทีวีก็ร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เคยได้ยินพี่ๆแบบคนที่เรารู้จักอะ เขาแนะนำ เขาก็บอกว่าเขาเคยเป็น แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราเนาะ แบบดูทีวีแบบ หรือดูคลิปวิดีโอใน YouTube หรืออะไรที่ข่าวอย่างเงี้ยค่ะ ข่าวคนฆ่ากันตาย ฆ่าเด็กตายอย่างเงี้ย เรานั่งร้องไห้นะเพื่อนๆ น้ำตาจะไหลแบบ คือมันเศร้า มันเศร้า นั่นแหละ เราก็เลย แฟนเราก็บอกตอนนั้นเธอกินวิตามินสิ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าต้องกินอะไร เราก็ไปหาข้อมูลมา สรุปก็คือตั้งแต่เรามาอยู่นอร์เวย์นะ 3 เดือนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราเริ่มกินตัวนี้ค่ะ ก็คือทรานนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าทราน ซึ่งมันเป็นน้ำมันปลานะคะ น้ำมันที่สกัดมาจากปลา ของที่นี่นะคะ ประมาณนี้กินวันละ2เม็ดตอนเช้านะคะ แล้วเราก็กิน วิตามิน B B B รวม เพราะว่าเรามีอาการผมร่วงเยอะมากด้วยค่ะ ตอนนั้นนั่งร้องไห้แล้วก็เหมือนผีบ้าเลยนะ ผมก็ร่วง แล้วก็บาง แล้วก็คือแย่มาก ตอนนั้นไม่สดชื่น ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากตื่นอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็จัดไปนะคะ อันนี้ก็คือเราซื้อกินเองได้เลย ไม่ต้องรอใบสั่งนะ วิตามิน B เราทานมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน ผมก็ดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะแบบมันขึ้นนะ ถึงมันจะงอกแต่มันก็ขึ้น <laughs> ก็ขึ้นนะเพื่อนๆ ขึ้นมาแล้วก็ แต่ผมเรามันเป็นคนที่ผมเส้นเล็ก แค่ทำอย่างนี้เฉยๆ ถ้ามันเนี่ยก็ขาดไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ มันก็จะมีร่วงเป็นเรื่องปกติ เหมือนเวลาเราสระผมมันก็ร่วงมานิดๆหน่อยๆ แต่อาการที่ร่วงเยอะๆจนดำในอ่างในซิงค์เงี้ยไม่มีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เพิ่มไปช่วงหน้าหนาวเราก็เพิ่มตัวมัลติวิตามินนะคะ ซึ่งมันจะมีวิตามินหลายตัวมีแร่ธาตุด้วยในนี้ เข้าไปอีก1เม็ด <laughs> ไม่ป่วยก็ต้องกินยาค่ะเพื่อนๆ เอ้ยไม่รู้จะทำยังไง อยู่ประเทศอย่างนี้ก็จำเป็นนะคะ ก็นั่นแหละนะ ฝากให้เพื่อนๆลองตรวจดูตัวเองนะคะ วันนี้เราก็มาแชร์ฟังแล้วนะคะ เผื่อมีใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างนะคะ จะได้แก้ไขทันนะคะ ไม่ต้องป่วยนานนะคะ เพื่อนๆสิ่งง่ายๆที่เราทำได้ก็คือไปโดนแดดนะคะ ไม่ต้องกลัวแดด เราก็ทากันแดดไปอย่างเยอะๆ แล้วก็ไปอยู่ในแดดบ้าง เราจะได้แข็งแรงขึ้นนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆคนไหนนะคะ หรือที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ย ก็มาแชร์มาเล่ากันได้นะคะ เม้นเข้ามานะคะ เพื่อนๆจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในกลุ่มของ YouTube พวกเราทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ Reeya ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ